ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้นะมาดู ชุดปั๊มรีเบนโต้นะครับ อากาศครึ้มๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับ มาดูปั๊มรีเบนโต้นะครับรีเบนโต้ขนาดหนึ่งแรงนะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่เป็นขนาดหนึ่งแรงทั้งสองตัวนะครับ เป็น ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์หรือว่าหนึ่งแรงของยี่ห้อรีเบนโต้นะครับ ช่วงนี้นะครับเราจัดโปรนะครับจัดโปร ลดราคานะครับ ตัวละ ถ้าเป็นปั๊มหนึ่งแรงนะครับอยู่ที่ หกพัน ห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งเลยนะครับ หกพันห้าร้อย บาท พร้อมส่งเป็นรุ่นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ตัวที่เป็นตัวอ้วนนะครับท่อออกสองนิ้วนะครับ แต่จะมีตัวที่เป็นท่อ นิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งก็จะเป็นตัวผอมนะครับ ตัวผอมก็อาจจะแพงกว่าประมาณสามร้อยนะครับ เป็นประมาณ หกพันแปดร้อย นะครับ หกพันแปดร้อย บาท ตัวอ้วน หกพันห้าร้อย นะครับ ราคานี้พร้อมส่งเลยนะครับ มาดูสเปคปั๊มกันนะครับ ว่าสเปคปั๊มตัวนี้เป็น ได้น้ำประมาณกี่คิวนะครับ ส่งสูงประมาณกี่เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่นะครับก็เป็น ลงบ่อขนาดสี่นิ้วนะครับ บ่อขนาดสี่นิ้วขึ้นไปคือสี่นิ้วเต็มนะครับ ท่านลงได้นะครับ บางทีไปเจอบ่อเก๊นะครับ เจอบ่อสี่นิ้วเก๊นะครับ ก็ต้องเป็นปั๊มตัวผอมตัวนี้ไปนะครับ ก็ต้อง ถามคนเจาะให้เราด้วยนะครับ ว่าเจาะให้เราสี่นิ้วเต็มจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าสี่นิ้วเต็มนะครับ ก็เอาตัวนี้ไปลงได้นะครับ ก็คือ เนี่ยครับ สี่ แอล บี สิบสอง ก็คือสิบสองคิวนะครับ ได้น้ำประมาณสิบสองคิวนะครับ แล้วก็ไฟเก้าสิบหกโวลต์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ใช้สามแผงถึงสี่แผงได้นะครับ แผงประมาณสามร้อยวัตต์ขึ้นไปนะครับ ใช้สามแผงได้สี่แผงได้นะครับ สามร้อยวัตต์สี่ร้อยวัตต์สี่ร้อยสิบวัตต์สี่ร้อยยี่สิบวัตต์ใช้สามแผงสี่แผงก็ได้นะครับ นะครับเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ดูการส่งสูงของเขาอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าเมตรนะครับสี่สิบห้าเมตรสี่เนี่ยครับ แม็กเฮดสูงสุดสี่สิบห้าเมตรนะครับเราก็แล้วแต่เราจะไปเลือกนะเจาะประมาณห้าสิบหกสิบก็ได้นะครับ แต่เราต้องน้ำระดับน้ำของเราต้องอยู่ไม่เกินพวกนี้นะครับ นะครับ อยู่ไม่เกินพวกนี้นะครับ ถ้าน้ำอยู่ประมาณ สี่ห้า เมตรเนี่ยดีเลยนะครับ ก็จะได้น้ำเยอะเลยนะครับถึงเราจะหย่อนไป ยี่สิบสามสิบ เมตรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าน้ำอยู่ประมาณห้าเมตรสิบเมตรไม่เกินนี้นะครับ ก็จะได้น้ำดีเลยนะครับ เราก็ต้องดู แม่เคสของเขาด้วยนะครับ ว่าเราจะเอาไปหย่อน น้ำลึกน้ำตื้นนะครับ ถ้าเป็นบ่อน้ำตื้นก็ดีนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับบ่อที่เป็นบ่อสี่นิ้วเก๊นะครับเขาบอกว่านะครับสเปคของเขาก็คือนะครับ สาม แอล บี เจ็ดจุดศูนย์ ก็คือนะครับ เจ็ดพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ สาม แอล บี ก็คือบ่อขนาด สามนิ้วขึ้นไปนะครับก็คือสามนิ้วเต็มครับตัวนี้ตัวปั๊มก็จะอยู่ประมาณสองนิ้วกว่าๆนะครับความความกว้างรอบรอบนะครับ หน้าตัดก็ประมาณสองนิ้วกว่าๆเกือบสามนิ้วนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณสามนิ้วกว่านะครับหน้าตัดทั้งหมดเลยนะครับ ระหว่างฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก็ประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด นะครับลงบ่อสี่นิ้วได้อยู่แล้ว ถ้าจะให้ดีตัวนี้ก็ไปลงบ่อห้านิ้วขึ้นไปตัวนี้ก็ลงบ่อสี่นิ้วขึ้นไปนะครับก็จะดีนะครับ อ่ะ ดูสเปคตัวนี้กันบ้างนะครับก็เนี่ยครับ เป็นอ่ะเมื่อกี้ลืมบอกนะครับตัวนี้เป็นท่อออกสองนิ้วนะครับเนี่ยสองนิ้วนะครับเป็นท่อออกขนาดสองนิ้วเอาเลทสองนิ้วนะครับ นี่ครับ สามพันแปดร้อย ถึง สามพันห้าร้อย รอบนะครับตัวนี้ก็มาดูนะครับ หกสิบถึงเก้าสิบ โวลต์นะครับตัวนี้ก็ หกสิบถึงเก้าสิบ โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นก็ไอถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ โวลต์นะครับก็ใช้แผงได้สามแผงสี่แผงเหมือนกันนะครับ ก็ไปดูที่แผงครับดูที่ด้านหลังแผงว่าไฟออกกี่โวลต์นะครับเราก็ไปดูอย่าให้เกินตรงนี้นะครับอย่าให้เกินตรงนี้นะครับก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ท่อออกขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วเอาเลท หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ สาม แอล บี เจ็ดจุดศูนย์ ห้าสิบ ก็คือหย่อนลึกได้ประมาณห้าสิบนะตัวนี้ต่างกันแล้วนะครับตัวนี้ประมาณสี่สิบห้านะครับตัวนี้ก็มา อ่าห้าสิบนะครับนะครับห้าสิบ ต่างกันประมาณห้าเมตรก็พอๆกันครับตัวนี้เป็นตัวผอมนะครับ ได้น้ำอยู่ที่ เจ็ดคิวนะครับ ถ้าส่งได้สูงนะครับ ปริมาณน้ำจะลดลงนะครับจะลดลงนะครับ นะครับ ตัวนี้ส่งได้สี่สิบห้าเมตรปริมาณน้ำสิบสองคิวนะครับตัวนี้ส่งได้ห้าสิบเมตรปริมาณน้ำเจ็ดคิวนะครับต่างกันนะครับ ก็เลือกให้เหมาะสมนะครับกับเวลาท่าน ลูกค้าเจาะน้ำนะครับก็ถามช่างเจาะบาดาลด้วยนะครับว่าเอ้ยช่างเจาะได้น้ำกี่เมตรอะไรเอ้ยได้น้ำประมาณกี่คิวอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ลองถามดูถามถามช่างดูนะครับ เราจะได้ซื้อปั๊มไปถูกนะครับไม่ได้ บางทีเราไม่ได้ถามนะครับก็ไม่รู้ว่าเจาะได้น้ำประมาณกี่คิวกี่คิวนะครับ บางทีช่างก็บอกเออพอใช้แล้วนะครับ บางทีก็เอาไปใส่ก็อันน้ำจะไม่พอนะครับ ตัวปั๊มก็ประมาณนี้นะครับก็รับประกันหนึ่งปีนะครับพวกนี้ก็เป็นปั๊มที่รับประกันหนึ่งปีโจไดเมื่อกี้รับประกันสองปีนะครับถ้าเป็นโจไดนะครับถ้าเป็นโจไดเขาจะรับประกันสองปีนะ อ่ะอันนี้เป็นกล่อง control ที่ทางร้านเราตู้เป็นตู้ control ครับถ้าประกอบสำเร็จนะครับ นี่ครับประกอบสำเร็จตู้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านซื้อเป็นชุดแยกไปนะครับก็จะได้กล่องแบบนี้นะครับ กล่องแบบนี้นะครับไม่ แล้วก็ไม่ได้รวมตู้นะครับก็ก็จะมีนะครับอุปกรณ์ของเขานะครับก็จะมี เทปละลายหนึ่งม้วนนะครับเทปพัน สายไฟ ลูกลอยแล้วก็เป็น อันนี้เป็นหกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยมใช้ไขไขตัวนี้นะครับไขมาดูตรงนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวอ้วนนะครับตัวผอม หกพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าจะให้ประกอบเป็นกล่องแบบนี้ก็ได้นะครับก็ราคาก็เพิ่มไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเพราะว่าบวกค่าตู้ไปบวกค่าเบรกเกอร์กันฟ้าบวกค่าอุปกรณ์เข้าไปก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหรือว่าท่านจะเอาไปประกอบเองครับก็จะได้เป็นตัวปั๊มไอตัวปั๊มแล้วก็กล่อง control ไปครับตัวปั๊มก็จะแพ็คไปแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะถ้าเป็นกล่อง control ก็จะใส่เป็นกล่องแบบนี้ไปนะครับ ถ้าเป็นรุ่นสองแผงนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทก็จะอยู่ อ่าก็จะเป็นกล่องแบบนี้ไปนะครับเป็นกล่องเดียวนะครับถ้าเป็นรุ่นสองแผงครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทก็ถูกลงประมาณสามร้อยนะครับก็ประมาณ หกพันสองร้อย นะครับ หกพันสองร้อย ประมาณนี้นะครับ พร้อมส่งนะครับไม่รวมเก็บปลายทางนะครับถ้าเก็บปลายทางก็อาจจะมีค่า ซี โอ ดี นะครับก็ ให้ลูกค้าเลือกเอานะครับว่าจะให้เราเก็บปลายทางหรือว่าจะ โอนก่อนก็ได้นะครับเลือกได้หมดนะครับรับประกันของถึงแน่นอนครับของถึงแน่นอนครับ นะครับ แรงครึ่งนะครับแรงครึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับสองแรงก็ แปดพันห้าร้อย นะครับพร้อมส่งนะครับไม่รวมเก็บปลายทางนะเก็บปลายทางก็จะมีค่า ซี โอ ดี เพิ่มประมาณ ไม่เกินห้าร้อยนะครับสามร้อย ห้าร้อยประมาณนี้นะครับค่า ซี โอ ดี อย่างแพงนะครับ ก็บอกไว้ก่อนครับก็แล้วแต่ระยะทางด้วยนะครับแล้วแต่ระยะทางใกล้ไกลด้วยนะครับถ้าท่านมารับเองนะครับก็อาจจะมีของแถมให้นะครับก็เข้ามานะครับเข้ามาติดต่อที่ร้านได้หรือจะโทรมาสอบถามก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรก่อนนะครับ เบอร์โทรนะครับ ถ้าท่านจะโทรมาที่สาขามหาสารคามโดยตรงเลยก็เนี่ยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ หก ห้า ศูนย์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ หก ห้า ศูนย์ครับเป็นสาขามหาสารคามโดยตรงเลยนะครับหรือว่าจะโทรมา เบอร์ข้างล่างนี้ด้วยก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดและ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้านะครับก็โทรมาสอบถามก่อนนะครับอยากจะได้แบบไหนอยากจะให้พร้อมส่งหรือว่า เก็บปลายทางหรือจะโอนก่อนอะไรยังไงก็โทรมาทักไลน์มาทักเฟซบุ๊กมาก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ